ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ท่านผู้ฟังเคยรู้สึกไหม ทำไมทำบุญไม่ขึ้น ทำอะไรก็ติดขัดไปหมด ลองมาฟังเรื่องราวที่เราจะนำเสนอดังต่อไปนี้ แชร์บอกคนที่คุณรัก หรือจะจดไว้สวดก่อนนอน รับรองชีวิตทำอะไรก็ราบรื่นไปหมด นี่คือเรื่องราวจากแพทย์ผ่าตัดหัวใจมือหนึ่ง ซึ่งได้มีการเปิดเผยเรื่องราวจากประสบการณ์ขอขมาเจ้ากรรมนายเวร และบทขอขมาอโหสิกรรม ว่าปกติเป็นคนที่สวดมนต์ไหว้พระก่อนนอน จะท่องเฉพาะบทนะโมตัสสะ กราบ3 ครั้งแล้วนอนเลย แต่เมื่อก่อนปีใหม่ได้หนังสือสวดมนต์มา ก็เลยได้สวดบทขอขมาอโหสิกรรม เจ้ากรรมนายเวร ตอนสวดครั้งแรกก็ไม่คิดอะไรมาก คิดว่าแค่เป็นบทที่น่าสวดดี หลังจากสวดเสร็จคืนนั้น ฝันเห็นผู้หญิงใส่ชุดสีชมพูแดงมานั่งคุยด้วย เธอบอกว่าเมื่อก่อนโกรธเรามาก แต่มาวันนี้ไม่โกรธแล้ว พอเราตื่นขึ้นมา เรารู้สึกว่าอิ่มเอมใจ แบบอธิบายไม่ถูก คุยกับแม่ แม่ว่าคงจะเป็นเจ้ากรรมนายเวร เขามาอโหสิกรรมให้ ก็เลยไปเล่าให้เพื่อนฟัง เพื่อนก็เลยขอให้ส่งบทสวดบทนี้ให้ พอเพื่อนเราสวด เธอก็ฝันเห็นเด็กตัวเล็กๆ บอกเธอว่าเขากำลังจะไปเกิด เธอบอกว่าเธอรู้สึกดีมากๆ ก็เลยอยากแชร์บทสวดมนต์ให้เพื่อนๆ เผื่อใครสนใจอยากจะสวดบทอธิษฐานขออโหสิกรรม กายกรรมัง วจีกรรมัง มโนกรรมัง สันจิตจะกัมมัง อสันจิตจะกัมมัง ขะมันตุเม อโหสิกัมมัง ภวะตุเม กรรมใดๆ ไม่ว่าจะเป็นกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ที่ข้าพเจ้าได้ทำล่วงเกิน แก่ผู้ใด ทั้งโดยตั้งใจก็ดี ไม่ได้ตั้งใจก็ดี ในภพชาติใดก็ตาม ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย จงโปรดยกโทษ ให้เป็นอโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวรจองกรรมต่อกันอีกเลย แม้แต่กรรมใดที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าก็ตาม ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น ยกถวายพระพุทธเจ้า เป็นอภัยทาน ขอจงดลใจให้เขาเหล่านั้น กลับมีเมตตาจิต คิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้า เพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไป ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ ขอให้ข้าพเจ้าพร้อมทั้งครอบครัว ตลอดจนวงศาคณาญาติผู้มีอุปการะคุณ ของข้าพเจ้าพ้นจากความทุกข์ยากลำบากเข็ญใจ ความทุกข์อย่าได้ใกล้ ความเจ็บไข้อย่าได้มี ขอให้มีความสุข สวัสดีมีชัย เสนียดจันไร และอุปัทวันตรายทั้งหลาย จงเสื่อมสิ้นหายไป นึกคิดปรารถนาสิ่งใด ที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรม ขอให้สิ่งนั้น จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จเทิน นิพพานังปัจจโยโหตุ ถ้าไปปล่อยปลาหรือไปทำบุญมาสวดด้วยกรวดน้ำด้วยจะดีเป็นทวีคูณแบ่งปันบุญกุศลนี้ให้คนที่คุณรักและให้กับคนที่รักคุณรวม9คนชีวิตคุณจะดีขึ้นทันทีทำบุญตามสมควรโอกาสแต่ให้ทำอยู่เนืองๆสวดอโหสิกรรมบ่อยๆเผื่อเจ้ากรรมนายเวรท่านใดอโหสิกรรมให้ก่อนเราก็จะหลุดก่อนสวดร่ำไปเดี๋ยวที่เหลือก็จะทยอยอโหสิกรรมตามมาสำคัญตรงนี้นะ ปล่อยปลาปล่อยสัตว์ชีวิตแลกชีวิตอานิสงส์มากแล้วอย่าลืมกรวดน้ำอุทิศให้เขาจำเป็นเหมือนกันกรวดน้ำจำเป็นเพราะเป็นบารมีที่เหล่าเมธีผู้เจริญทำสืบกันมาเป็นธรรมเนียมนิยมทั้งสามโลกรับรู้เคล็ดเล็กน้อยให้คำนึงสละเวลาสักนิดชีวิตเป็นสุขอย่างน้อยจิตใจในขณะนั้นก็เป็นสุขได้สักระยะในวันหนึ่งก็ดีกว่าเราไปปล่อยให้ชีวิตวุ่นวายไม่มีเวลาพักเหนื่อยนักพักสักนิดทำสิ่งที่คิดว่าดีจะดีกว่าเมื่อในชีวิตมีช่วงดีแล้วดีจริงจะไปไหน เรามาดูเจ้ากรรมนายเวรคืออะไรและต้องการอะไร บุญอะไรที่เจ้ากรรมนายเวรและสรรพสัตว์ทั้งหลายต้องการ เจ้ากรรมนายเวรก็คือมนุษย์สัตว์วิญญาณทั้งหลายที่เราได้เคยก่อการเบียดเบียนทางกาย วาจา ใจทำให้เขาต้องตายทำให้เขาต้องทนทุกข์ทรมานทำให้เขาต้องผิดหวังเจ็บช้ำใจอาฆาตแค้นคดโกงหลอกลวงต่างๆนานาเราเกิดมาแล้วนับชาติไม่ถ้วนทั้งอดีตปัจจุบันเราก็เคยไปเบียดเบียนผู้อื่นไว้และผู้อื่นก็เคยมาเบียดเบียนเราไว้เช่นกันเพราะฉะนั้นในทางพระพุทธศาสนาจึงเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับมนุษย์สัตว์ทั้งหลายไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาด้วยความบังเอิญมันมีเหตุที่ทำให้ต้องเกิดผล ถ้ามีใครมาทำอะไรเรา มาด่าเรา มาโกงเรา มาหลอกลวง พูดจาให้เจ็บช้ำ ก็ให้แน่ใจได้เลยว่า เราเคยไปทำเขามาก่อน นั่นแหละ เจ้ากรรมนายเวรที่เป็นมนุษย์ ถ้าชีวิตของเราติดติดขัดขัดมีแต่ปัญหาวุ่นวาย เคราะห์ซ้ำกรรมซัด นั่นอาจเป็นเพราะเจ้ากรรมนายเวรที่เป็นวิญญาณที่ยังไม่ไปเกิด เพราะด้วยแรงอาฆาตแค้น หรือจะเป็นเพราะเศษของวิบากกรรมของเราก็ได้เช่นกัน และเช่นกันถ้าเราไปทำอะไรใคร ก็เพราะเขานั่นแหละเคยทำกับเรามาก่อน เจ้ากรรมนายเวรก็มีทั้งที่เป็นมนุษย์ สัตว์ และวิญญาณ เพราะเหตุอย่างนี้ในทางพระพุทธศาสนาจึงเน้นไปที่การฝึกหัดปฏิบัติธรรม เพื่อฝึกฝนพัฒนาสติให้รู้เท่าทัน เพื่อที่เราจะได้เป็นผู้ที่งดเว้นจากบาปกรรม อกุศล เรื่องเศร้าหมองต่างๆ มีใจที่เบิกบานผ่องใส มีศีล คือมีความเป็นปกติของกาย วาจา ใจ งดเว้นจากการเบียดเบียน ไม่ทำให้ตนเองและผู้อื่นต้องเดือดร้อน พระพุทธเจ้าท่านจึงบอกว่า ผู้ที่มีศีล คือผู้ที่ให้มหาทาน เป็นการให้ทานอันยิ่งใหญ่ ให้ความไม่มีเวร ให้ความไม่มีภัย แก่สัตว์ทั้งหลายไม่มีประมาณ นี่ไม่ต้องใช้เงินเลย แต่เป็นมหาทานอันยิ่งใหญ่ มากกว่าการสร้างวัด สร้างโบสถ์ ประมาณไม่ได้เลย บุญที่เจ้ากรรมนายเวรต้องการ คือบุญที่เกิดจากการรักษาศีล มีความเป็นปกติของกาย วาจา ใจ งดเว้นจากการเบียดเบียน ไม่ทำให้ตนเองและผู้อื่นต้องเดือดร้อน และจิตใจที่สงบเป็นสมาธินี่แหละ แผ่เมตตาออกไปไม่มีประมาณทุกๆวัน เมื่อมีศีล ศีลก็จะรักษาเรา มีสติที่ตั้งมั่น ไม่หวั่นไหว ก็จะมีตนเป็นเกราะ มีตนเป็นที่พึ่ง มีเทวดารักษา ทั้งหลายเป็นที่พึ่งอีก กรรมจากหนักก็จะเป็นเบา จากเบาก็จะเป็นหายไป และจงจำเอาไว้ว่าเมื่อใดที่ใจของเราขุ่นมัว เศร้าหมอง หงุดหงิด เรากำลังเปิดช่องให้กับวิบากกรรมเข้ามาให้ผล เมื่อใดที่เรามีใจที่ผ่องใส เบิกบาน บุญก็จะเข้ามาให้ผลเช่นกัน ผู้มีปัญญาจึงทรงสภาวะธรรมโปร่งโล่งเบาสบายไว้ มีสติตั้งมั่นไม่หวั่นไหวนั่นเอง ขอขอบพระคุณและขออนุโมทนาสาธุสำหรับผู้ที่เกี่ยวข้องที่ได้จัดทำเผยแผ่คติธรรมคำสอนดีๆแบบนี้ มาให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกันสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ